สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,617.38 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 2.43 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.15% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 56,000 ล้านบาทเศษ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก และก็กลุ่มพลังงาน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่ง ธนาคาร และก็กลุ่มการเงิน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็น HANA ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง 12.85% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรสุทธิในไตรมาส 4 ปี 65 นี้น่าจะเติบโตได้ year on year ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากอุปสงค์สินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านของอุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงแข็งแกร่งอยู่อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับทางด้านของ KCE วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.33% ก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยออเดอร์จากลูกค้ารายเดิมและรายใหม่ก็ยังเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ทางด้านของ Delta ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.45% ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 นั้นกำไรน่าจะดีขึ้น แล้วก็น่าจะขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ด้วย ขณะที่ SVI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.30% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในปี 66 นี้กำไรจะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ก็ได้แรงหนุนมาจากอุปสงค์ที่สูงขึ้น แล้วก็ทางด้านของคำสั่งซื้อที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ SMT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.49% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปีนี้น่าจะสามารถแตะได้ที่ 3,000 ล้านบาท ก็ยังคงได้แรงหนุนมาจากออเดอร์ที่เพิ่มกันขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ ทางด้าน แมคโคร วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 4.11% ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลการดำเนินงาน จะเติบโตขึ้นมาอย่างโดดเด่นในไตรมาส 4 ปี 65 นี้ นอกจากนี้ก็ยังได้อานิสงส์จากช่วงของเทศกาลฟุตบอลโลกอีกด้วย ทางด้านของอิชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.50% ก็คาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากช่วงของเทศกาลฟุตบอลโลกเช่นกัน แล้วก็นอกจากนี้ยังคาดว่า แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 นี้กำไรจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น แล้วก็ได้ประโยชน์จากทางด้านของเงินบาทที่แข็งค่ากันขึ้นมาด้วย ส่วนทางด้านของ PTG วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.14% หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 65 นั้นกำไรโตแรงถึง 180% year on year แล้วก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 4 ปี 65 ก็ยังจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ Ford Corporation ราคาหุ้นติดลบไป 8.48% ก็ราคาหุ้นนั้นมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีประเด็นข่าวที่เพิ่งจะได้รับงานโครงการใหม่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มูลค่ากว่า 486 ล้านบาทเข้ามาก็ตาม ทางด้านของ BA ราคาหุ้นติดลบไป 6.06% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวกันขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ Jazz ราคาหุ้นติดลบไป 3.17% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวกันขึ้นมา ตอบรับกับประเด็นข่าวที่ มติ ที่ประชุมของบอร์ดของ Advance นั้นมีการเดินหน้า ซื้อในส่วนของหุ้นบริษัท Triple T Broadband แล้วก็หน่วยลงทุนของ JASIF ทางด้านของ JTS วันนี้ราคาหุ้นปรับลดลงไป 6.17% ก็คาดว่าราคานั้นปรับลงตามราคาคริปโตเคอเรนซีที่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะผันผวนแรงแล้วก็มีการปรับตัวลงมา ทางด้านของ Stark วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.66% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากที่มีการประกาศงบไตรมาส 3 ปี 65 กำไรขึ้นทำนิวไฮ เช่นเดียวกับ AH ราคาหุ้นติดลบไป 3.13% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ รายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 65 ก็โตแรง ส่วนทางด้านของ SNNP ราคาหุ้นติดลบไป 4.31% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นปรับขึ้นไปตามแรงเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 65 ที่โตแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ